เออช่วงนี้ใส่เสื้อตัวนี้บ่อยนะฮะก็ต้องขออภัยนะฮะถ้าใครเห็นแล้วมัน ดูขัดลูกหูลูกตานะก็ นานๆทีอะ นิดนึงแล้วกันนะครับ เมื่อคืนนี้พลพรรคปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบุกไปเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ถึง King Power Stadium เลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เจดอนซานโชฮะเป็นผู้ทำประตูชัยแหมตอนแรกเนี่ยพูดตรงๆนะว่า มันหวั่นๆเหมือนกันเจอทีมบ๊วย นะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยช่วงหลังๆเจอบ๊วยทีไรเนี่ยมันกลืนยากรสชาติมันไม่หวานเจี๊ยบบางครั้ง บ๊วยแม่งก็ติดคอซะอย่างนั้นนะมันก็หวั่นๆกลัว ว่าไอ้เหี้ยแม่ง จะบ๊วยติดคอหรือเปล่าวะแต่ก็ถือว่า โอเคเลยนะฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ยกลับออกมาจากบ้านของทีมจิ้งจอกสยามได้ด้วย สามแต้มนะพูดถึงเกมเมื่อคืนนี้อืม ก็ต้องบอกว่าเป็นชัยชนะก็จริง แต่มันยังไม่ค่อยจะน่าประทับใจในรูปทรงสักเท่าไหร่ นะครับเพราะว่า หลังจากที่ขึ้นนำไปแล้วเนี่ย พอช่วงครึ่งหลังก็ดูมันฝืดๆเคืองๆติดๆขัดๆนะครับถูกเจ้าบ้านเนี่ย เขาบุกขย่มใส่มากกว่านะแล้วก็เกมรุกต้องบอกว่า น่าเป็นห่วงนะฮะโดยเฉพาะยิ่งตัวริมเส้นทั้งสองข้าง นี่ซื้ออันโตนี่มายังไม่ได้ลงนะครับตัวริมเส้นทั้งสองข้างเมื่อวานนี้เป็น เจดอนซานโชทางซ้ายแอนโทนีอีลันกาทางขวาซานโชเนี่ย เริ่มต้นเหมือนจะดีนะฮะก็เอาตัวรอดได้ทำเกมรุกได้แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถที่จะยิงประตูขึ้นนำให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แต่พอไปไปมามานะฮะก็เริ่มที่จะ หายไปจากเกมเริ่มที่จะโชว์ฟอร์มไม่ออกนะฮะเริ่มที่จะผ่านบอลไม่ได้กินตัวคู่แข่งไม่ได้กระชากลากเลื้อยไม่ได้ส่วนทางขวาแอนโทนีอีลันกานี่หนักเลยนะฮะมีความเร็ว แต่ไม่สามารถใช้ให้เป็นประโยชน์ได้แล้วก็ เล่นบอลเนี่ยไม่ค่อยฉลาดนะมีเร็วอย่างเดียวไม่ค่อยมีเทคนิคนะครับทำบอลเสียซะเป็นส่วนใหญ่มันทำเกมไม่ได้นะฮะ หน้าเป้าอย่างมาคัสแรดฟอร์ดเอาตรงๆนะ เก็บบอลยังไม่ได้เลย นะครับเก็บบอลพักบอลไม่ได้พอเก็บบอลไม่ได้เนี่ยบอลสาดไปข้างหน้าแม่งเหมือนไปกระเด้งกำแพงกลับมาหาตัวเองอย่างรวดเร็วนะวิ่งช่องก็ดูกระโดกกระเดกไม่เข้าใจเหมือนกันอยากจะเปิดเทป ไอเออร์ลิงฮาลันให้ดูแล้วบอกเฮ้ย ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์มาคัสดูหน่อยดูเยอะๆแล้วก็ลองเลียนแบบเขาดูนะเวลาเขาวิ่งช่องเวลาเขา เอ่อจับบงจับบอลเกี่ยวบอล พลิกบอลไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ นอกจากจังหวะที่จ่ายให้เจดอนซานโช ยิงประตูชัยแล้วนะฮะต้องพูดตรงๆเลยว่า ไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์นะแรดฟอร์ดแล้วพอเอาพี่โดลงมาโอเคขนาดพี่โดเนี่ย ไม่ค่อยมีสภาพแล้วนะฮะแต่พอพี่โดลงมาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าเกมรุกมันมีชีวิตชีวามากกว่าตอนที่มาคัสแรดฟอร์ดอยู่ในสนาม นะ เมื่อวานนี้เกมรุกนี่ปวดหัวเลยนะฮะเล่นกันสเปะสปะ ไม่ต่อเนื่องปะติดปะต่อกันไม่ได้แต่ก็ยังดีนะครับที่ แมนยูเล่นเกมรับ ได้เหนียวแน่นขึ้นนะโดยเฉพาะยิ่งมิดฟิลด์ตัวรับอย่างสกอตต์แม็กโทมิเน่โอ้โหเมื่อวานนี้จังหวะเข้าปะทะตัดบอลแย่งบอลเนี่ย สุดยอดเลยสุดยอดปันเลย นะครับทำได้ เหมือนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับระดับโลกที่เล่นดีมาสามนัดแล้วนะพูดง่ายๆว่าตั้งแต่กาเซมิโร่ ยอมอุทิศวิญญาณให้ปีศาจแดงเนี่ย แม็กทอมเหมือนกลัวเสียตำแหน่งโอ้โหแม่ง นะครับ เข็นฟอร์มสุดยอดออกมาในขณะที่ เซนเตอร์แบ็กอย่างราฟาเอลวารานครับเยือกเย็นนิ่งอ่านเกม นะฮะอ่านเกมขาดไม่ต้องใช้พละกำลังอะไรมากมายใช้สมองซะมากกว่าก็เลยช่วยให้ให้เกมรับของแมนยูเนี่ยมีความเหนียวแน่นเสียประตูยากและไม่ผิดพลาด บทสรุปนะฮะสำหรับชัยชนะเมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาก็ ต้องบอกว่าเลสเตอร์หนึ่งเนี่ยเลสเตอร์เขาผิดฟอร์มไปเยอะไม่เหมือนเดิมนะเจมี่วาร์ดี้นี่เหมือนไม่มีตัวตนนะครับสองคือแมนยู เล่นเกมรับได้ดีเล่นเกมแบบเน้นผลระมัดระวังตัวก็บุกไปชนะได้สามนัดติดจาก บ๊วยเมื่อช่วงแรกตอนนี้อันดับห้าแล้วนะจ๊ะ